สวัสดีครับ ผมนาย TANABODEE LILITSUWAN นักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ารหัสนักศึกษา 64010317 นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Phyphox ที่ผมได้ทำขึ้นมาในการประยุกต์ในการหาค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ผมก็จะใช้เซนเซอร์อยู่ 2 ตัวด้วยกันก็คือ accelerometer with G กับ without G นะครับ โดยในส่วนตัวที่มีความโน้มถ่วงนะครับ ผมก็จะเอามาใช้ในการคำนวณหามุมในแนวระนาบนะครับ ต่อไปก็คือตัวที่ with G นะครับ ผมก็จะเอามาใช้ในการหาความเร่งในแนวขนานครับ ต่อไปก็ไปดูวิธีการทดลองกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการทดลองแบบคร่าวๆนะครับ ไปเลยครับ ก็ในส่วนของวิธีการทดลองนะครับ เราก็จะเซตฉากให้โทรศัพท์ไหลลงมาประมาณนี้ครับ โดยก็ให้นึกถึงภาพที่เราเคยเรียนเรื่องแรงเสียดทานจลน์มานะครับ ก็เราก็จะปล่อยโทรศัพท์ให้มันไหลลงมา ก็ตามนี้เลยครับ โดยในการดูค่าสัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานจลน์ใช่ไหมครับ เราก็สามารถดูได้จาก 2 กราฟนี้ครับ คือกราฟล่างเป็นกราฟที่เป็นอัตราเร่งเทียบกับเวลา แล้วก็กราฟบนคือกราฟที่เป็นสัมประสิทธิ์เทียบกับเวลาครับ โดยเราก็ดูว่าจุดไหนที่เป็นช่วงเวลาที่เราสนใจนะครับ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าค่าช่วงที่เราสนใจมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ